สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับ Dragonball ทั้งหลาย และวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับ dragonball AF กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ แน่นอนแหละว่าวันนี้มาที่ตอนที่ สิบหก แล้ว และเรื่องราวนะครับก่อนหน้านี้แน่นอนแหละครับว่าอูบุนะครับได้ปะทะกับเจ้ามังกร หก ดาว และดูเหมือนว่าเขาจะเสียเปรียบมากๆเลย งั้นเรามารับชมกันต่อดีกว่าว่าเหตุการณ์นะฮะจะเป็นยังไงในตอนนี้และคนที่เหลือจะสามารถจัดการเจ้าปีศาจมังกรได้หรือไม่แน่นอนแหละครับว่าเรามารับชมกันต่อเลย และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ผมฝากไว้ด้วยละกันนะครับ โอเค เพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมกันเลย โดยเหตุการณ์ถูกตัดไปที่อูบุที่กำลังปะทะกับเจ้ามังกรหกดาว อูบุเขาไม่รอช้าเขารีบพุ่งไปด้วยความเร็วสูงทำการต่อยขวาใส่เจ้ามังกรหกดาว แต่เจ้ามังกรหกดาวนะครับมันดันหลบได้อย่างง่ายดายและมันทำการสวนด้วยการต่อยหมัดซ้ายเขาที่หน้าของอูบุอย่างเต็มแรง และมันยังไม่หนำใจมันยังทำการทุบหลังอูบุอีกทีด้วย เรียกได้ว่าตอนนี้อูบุอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่แล้วล่ะครับ เอาล่ะเจ้ามืดถึงเวลาแล้วที่จะจบการต่อสู้บ้าๆนี้เสียที เอานี่ไปกินหน่อยละกัน Black Ball ก่อนอื่นเลยบอลลูกนี้เป็นบอลที่รวมพลังงานด้านลบเอาไว้เต็มไปหมดเลย ถ้าโดนเข้าไปแล้วล่ะก็มันจะลบล้างพลังบริสุทธิ์ของเจ้า และเจ้าก็จะตายยังไงล่ะ หลบมันหลบไม่พ้นหรอก เท่านี้ก็จบแล้ว ลาก่อน say goodbye ซาโยนาระเจ้าปีศาจมังกรหกดาวนะครับใส่พลัง Black Ball นะครับใส่อูบุอย่างเต็มแรงแน่นอนแหละครับว่าอูบุนะครับเขาไม่แม้แต่จะหลบได้เลยแม้แต่น้อยนิดดูแล้วในอูบุนะครับสถานการณ์ของเขาจะย่ำแย่มากๆหรือว่าอูบุเขาจะต้องตายจากการต่อสู้ครั้งนี้แล้วตัดไปที่ทางด้านอูบุนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับเขาจะตกอยู่ในภวังค์ของตัวเองเกิดอะไรขึ้นนี่เราตายไปแล้วหรือไงเรามาทำอะไรที่นี่แล้วนี่เรากำลังทำอะไรอยู่ทำไมรู้สึกไม่ดีเอาซะเลยสัมผัสได้ถึงพลังความชั่วร้ายที่มืดมิดความโกรธแค้นและความทุกข์ทรมานทำไมกันทำไมถึงรู้สึกคุ้นเคยกับความรู้สึกแบบนี้อย่างประหลาดใจรู้สึกคุ้นเคยมากๆอยากจะทำลายอยากจะอาละวาดยกโทษให้ไม่ได้แล้วเพราะฉันคือจอมมารผู้แข็งแกร่งทันใดนั่นเองนะครับอูบุขอระเบิดพลังความชั่วร้ายของเขาออกมาดูเหมือนว่าความชั่วร้ายที่ถูกซ่อนเร้นไว้ในตัวเขานะครับกำลังถูกแผ่ซ่านออกมาหน้าตาของอูบุร่างกายของอูบุตอนนี้ไม่หลงเหลือถึงความดีเลยหน้าตาของเขาและร่างกายของเขากลายเป็นจอมมารที่ชั่วร้ายเรียบร้อยแล้วทางด้านอูบุที่อยู่ห่างไกลจากทุกคนดูเหมือนว่าตอนนี้ทุกคนจะสามารถสัมผัสพลังที่ชั่วร้ายที่เอ่อล้นออกมาจากตัวอูบุได้อย่างชัดเจนทางด้านท่านไคโอชินเขาสัมผัสได้เลยแหละครับว่าอูบุตอนนี้นะครับมีพลังชั่วร้ายอยู่ในตัวพลังงานชั่วร้ายมหาศาลจริงๆหรือว่าคุณอูบุไม่ได้การแล้วเราจะต้องรีบไปเหมือนกันเพราะดูเหมือนว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่ได้คาดคิดไว้ก่อนหน้านี้ทางด้านทรังกับโกเทนนะครับก็สัมผัสพลังที่ชั่วร้ายได้เหมือนกันพลังนี้เหมือนเคยสัมผัสได้จากใครกันนะรู้สึกคุ้นๆใช่แล้วพลังนี้มันของจอมมารบูจอมมารบูยังไงล่ะแต่ว่าเป็นอย่างนั้นได้ยังไง ทางด้านโกฮังนะครับเขาก็สัมผัสพลังของอูบุได้นะครับซึ่งจะเป็นสัมผัสพลังที่คล้ายกับจอมมารบูสัมผัสพลังได้เลยว่าพลังของทั้งสองคนรวมกันแล้วยิ่งไปกว่านั้นพลังของอูบุเพิ่มมากยิ่งขึ้นหลายเท่าตัวเลยมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกล่ะเนี่ยอูบุนายต้องทนให้ได้นะตัดไปที่ทางด้านอูบุนะครับที่ตอนนี้จะต้องปะทะกับเจ้ามังกรหกดาวดูเหมือนว่าพลังของจอมมารบูนะครับที่อยู่ในตัวของอูบุได้รวมพลังกับอูบุนะครับจึงทำให้พลังของเขาเพิ่มมากยิ่งขึ้นมหาศาลเลยทางด้านมังกรหกดาวนะครับเมื่อเห็นพลังที่มหาศาลของอูบุมันถึงกับตกใจบ้าบ้าน่ะมันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงเป็นไปไม่ได้พลังของเจ้านั่นกลายเป็นพลังที่ชั่วร้ายไปแล้วทำไมกันยิ่งกว่านั้นเองพลังของแกยังเหมือนกับข้าอีกด้วยเป็นไปได้ยังไงกันทางด้านอูบุนะครับที่มีพลังชั่วร้ายพลังของเขาค่อยๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นและมันเริ่มระเบิดออกมาและดูเหมือนว่าอูบุนะครับเขาจะระเบิดพลังของเขาความชั่วร้ายของเขาตอนนี้มันเอ่อล้นมากๆเลยแกต้องตายยกโทษให้ไม่ได้แล้วไอ้เจ้ามังกรบ้าทางด้านโกฮังกับเบจิต้านะครับดูเหมือนว่าทั้งสองคนนะครับก็เจอกับเจ้าปีศาจมังกรชั่วร้ายแล้วเหมือนกันเอาแล้วล่ะครับดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับทุกคนจะเจอภัยร้ายกันหมดแล้วทั้งสามคนจะสามารถชนะได้หรือไม่เดี๋ยวเรานะฮะมารับชมกันต่อเลยไม่ต้องดูตอนหน้านะครับตอนนี้เลยทางด้านอูบุที่ตอนนี้มีพลังชั่วร้ายมากมายท่านมหาเทพนะครับได้แอบมองการต่อสู้นี้อยู่แย่แล้วล่ะสิเจ้านี่โดนพลังชั่วร้ายครอบงำได้สมบูรณ์แบบแล้วละพลังชั่วร้ายเหรอเกิดอะไรขึ้นแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงกันเฮ้ยเดี๋ยวข้าค่อยอธิบายให้แกฟังละกันแล้วเรามาดูการต่อสู้นี้ก่อนเป็นเพราะว่าเจ้าอูบุได้รับพลังงานด้านลบจากท่าของมังกรหกดาวมากเกินไปซึ่งมันไปกระตุ้นพลังของจอมมารที่หลับไหลอยู่ในตัวของเจ้านั่นให้ตื่นขึ้นมาอูบุในตอนนี้น่ะสูญเสียการควบคุมตัวเองไปอย่างสมบูรณ์แบบแล้วมันได้กลายเป็นจอมมารอย่างสมบูรณ์จอมมารเหรอครับถ้าอย่างนั้นคุณอูบุก็คือจอมมารแล้วเหรอใช่แล้วล่ะสิถ้าไม่รีบเรียกสติเจ้านั่นกลับมามีหวังได้ละว่าทำเรื่องชั่วร้ายไม่ต่างจากปีศาจมังกรพวกนั้นแน่นอนถ้าจะให้เจ้าอูบูกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ต้องปลุกเอาหัวใจแห่งความถูกต้องของเจ้านั่นกลับมาควบคุมพลังชั่วร้ายแต่ในสถานการณ์ในตอนนี้ก็คงจะทำได้ยากแล้วกลายเป็นเรื่องยากลำบากไปแล้วสิไม่น่าเลยทางด้านอูบุตอนนี้นะครับเขายิ่งเหมือนจอมมารบูมากยิ่งขึ้นนะครับเขาระเบิดพลังและมีลมออกจากตัวของเขาและตอนนี้ความชั่วร้ายของเขาได้ทำการจัดการเจ้าปีศาจมังกรหกดาวเขารีบพุ่งไปต่อยนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้าปีศาจมังกรหกดาวไม่แม้แต่จะสามารถสวนได้เลยและเขาเตรียมเผด็จศึกโดยการยิงพลังใส่เจ้าปีศาจมังกรหกดาวและแน่นอนแหละว่าเขากำลังเป็นผู้ชนะแล้วน่าน่ากลัวจริงๆทั้งพลังและความเร็วนี้ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วก็ข้าเองคงต้องใช้พลังทั้งหมดแล้วล่ะนะเอานี่ไปกินหน่อยละกันแกลนเดดบอลเจ้าปีศาจมังกรหกดาวนะครับยิงพลังใส่อูบุอย่างเต็มแรงแต่อูบุนะครับเขาไม่ยอมแพ้เลยแม้แต่น้อยนิดเขารีบตั้งท่าและยิงพลังสวนกลับไป เอานี่ไปกินหน่อยละกันไอ้เจ้าบ้าเอ้ยทั้งสองคนนะครับตอนนี้ก็กำลังยิงพลังสวนกลับไปกลับมานะครับเรียกได้ว่าตอนนี้พลังของทั้งสองคนใครจะเป็นผู้ชนะนะครับก็คงจะอยู่ในการตัดสินครั้งนี้แล้วอุบุเขารีบ boost up พลังและเร่งพลังขึ้นไปนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเจ้าปีศาจมังกรหกดาวไม่สามารถต้านพลังของอูบุไหวนะครับและมันได้ตายลงไปจากพลังมหาศาลนะครับของปีศาจอูบุที่อยู่ในตัวของเขาและพลังมหาศาลของเขาในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องยากลำบากแล้วล่ะครับที่ทุกคนนะครับจะจัดการเขาได้เหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ทางด้านท่านมหาเทพอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ดูอูบุที่เป็นผู้ชนะเจ้ามังกรหกดาวได้ว่าแล้วเชียวดูท่าแล้วเจ้านั่นควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วล่ะสิและเราจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ไม่รู้ว่าเจ้าอูบุมันคิดอะไรอยู่ด้วยถ้าจะให้กลับคืนร่างเดิมก็คงต้องต้านพลังด้านลบให้เป็นด้านบวกพอจะมีวิธีใช่ไหมครับกลับพลังด้านลบให้เป็นด้านบวกงั้นหรอใช่แล้วเฮ้คิบิโตะได้ยินหรือเปล่าครับครับท่านมหาเทพข้ามีของที่อยากจะให้เจ้าเนี่ยไปเอาให้ด่วนที่สุดเลยของที่อยากให้ไปเอาเหรอครับคืออะไรเหรออ๋ออย่างนี้นี่เองเอาแล้วล่ะครับดูเหมือนว่านะครับท่านมหาเทพจะมีแผนการบางอย่างนะครับในการที่ช่วยอูบุให้รอดพ้นนะครับจากความชั่วร้ายครั้งนี้อูบุนะครับตอนนี้ภายในจิตใจของเขานะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเวียนวนว่ายอยู่ในหัวของเขาเขาดูสับสนไปหมดทุกอย่างนะครับและเขาพยายามต้านทานพลังความชั่วร้ายนี้อยู่ดูเหมือนว่าท่านไคโอชินนะครับจะได้ไอเทมลับมาแล้วนะครับซึ่งไอเทมนี้นะครับสามารถช่วยอูบุได้มันเป็นน้ำอมฤตนะครับน้ำอันนี้นะครับถ้าสาดไปที่อูบุแล้วเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมทันใดนั้นเองนะครับท่านไคโอชินจึงไม่รอช้าจึงรีบสาดเข้าหาอูบุในทันทีดูเหมือนว่าตอนนี้อูบุนะครับเขาจะทุรนทุรายและในท้ายที่สุดแล้วเขาสามารถกลับมาเป็นอูบุคนดีคนเดิมได้โล่งอกไปทีนะครับคุณอูบุขอโทษด้วยนะครับที่ต้องทำให้ลำบากซึ่งสรุปเลยนะครับตอนนี้นะครับพวกของเบจิต้านะครับสามารถรวบรวมดราก้อนบอลได้แล้วสามลูกด้วยกันเอาแล้วล่ะครับสี่ลูกที่เหลือนะครับก็ต้องไปฝากความหวังไว้ที่โกฮังกับเบจิต้าแล้วเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ทางด้านเบจิต้านะครับดูเหมือนว่าเขาจะต้องปะทะกับเจ้าปีศาจมังกรสามดาวซึ่งเรียกได้ว่าสวยเซ็กซี่แล้วก็อึมมากๆเลยอีกเดี๋ยวแกก็จะต้องตายแล้วจะที่ไหนก็ช่างแกเถอะไอ้เจ้าหญิงบ้าก่อนที่ข้าจะฆ่าแกแกช่วยบอกหน่อยสิว่าแกเป็นปีศาจที่มาจากพรข้อไหนฉันน่ะหรอเกิดจากพรที่ขอให้เอาระเบิดออกจากมนุษย์ดัดแปลงหมายเลขสิบเจ็ดกับหมายเลขสิบแปดยังไงล่ะอ๋ออย่างนี้นี่เองงั้นข้าจะรีบจัดการแกเดี๋ยวนี้ละกันถ้าทางเธอเนี่ยดูไม่เป็นมิตรเอาเลยสนะพ่อหัวเถิกเห็นทีแล้วจะต้องอบรมมารยาทสักหน่อยเฮ้ยพูดมากจริงๆเรื่องมารยาทเนี่ยชาวไซย่าเขาไม่มีกันหรอกถึงจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเด็กข้าไม่คิดจะออมมือให้อยู่แล้วยิ่งผู้หญิงเนี่ยชอบมากๆเลย เบจิต้าเขาไม่รอช้าเขารีบ boost up พลังตัวเองขึ้นมาและเขาได้กลายร่างเป็น super ไซย่าขั้นที่สองแน่นอนแหละครับว่าแค่ร่างสองนะครับเบจิต้าเขาก็พึงพอใจแล้วในการปะทะกับเจ้าปีศาจมังกรสามดาวแปลว่าพลังของเขามหาศาลแน่นอนเดี๋ยวเรานะฮะก็มารอรับชมในตอนหน้าแหละครับว่าเบจิต้านะครับจะสามารถชนะนะฮะเจ้าปีศาจมังกรสามดาวได้สบายนะครับสมคำปากเขาหรือเปล่า แน่นอนแหละว่าเขาได้ฝึกฝนนะครับจนเป็นร่าง ห้า ได้แล้ว โอ้โห ตอนหน้าๆนี่ความมันความสนุกเนี่ยมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน และเหมือนเดิมนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับว่าชอบอะไรไหมในตอนนี้นะครับก็คอมเมนต์มาแล้วกัน และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าเวลาลงคลิปใหม่ๆนะครับมันจะได้แจ้งเตือนคุณอันนี้สำคัญนะฮะเพราะว่าหากมันไม่แจ้งเตือนนะครับคุณจะพลาดความสนุกความมันอย่างนี้อย่างแน่นอน แล้วก็ Facebook Fanpage ผม OverReview มีฟิกเกอร์โมเดลดราก้อนบอลขายนะครับถ้าใครสนใจก็ไปติดต่อได้ในนั้นเลย ขอขอบคุณนะครับที่กดติดตามกันมาสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ